อุ้ย หนาวเลยลูก นอนนะลูกนะพากันนอนนะคะโอเคกอดกันลูก นอนลงลูกนอนลง อ่ะพี่ลำรวยนอนลงเลยโอเคเอาพี่ นอนสิลูกนอนลงเลยโอเคนอนตรงไหนก็นอน นอนครับโอเคครับนอนลงครับ โอเคนอนลงนะครับ ปิดกรงก่อนน้องจะออก <laughs> พอแล้วครับ นอนกันนะลูกนะ หนาวไหมลูก น้องทองแท้เขาหนาวให้เขากอดด้วย <laughs> ทองแท้เขาอยากอุ่นเขา <laughs> นี่หน้าเขา <laughs> น่ารักจังเลยอันนี้น้องร่ำรวยนะคะน้องร่ำรวย อันนี้ใครคะน้องนำโชคเหรอลูกน้องนำโชคอันนี้ใครคะอันนี้น้องเศรษฐีค่ะเศรษฐีนะคะ ส่วนเจ้าดำก็คือน้องทองแท้นะคะอ่ะ เดี๋ยวดู เบียดกันลูกเบียดกันหนาว โอเคหนาวหนาวหนาวเบียดกันค่ะ อุ่นไหมลูกอุ่นไหมแม่ปูผ้าให้ตั้งเยอะเนี่ยหนาๆเลย ดูดูน้องทองแท้น้องทองแท้หนาวดู กอดน้องหน่อยน้องหนาวลูก กอดน้องหน่อยสิที นอนกัน นอนกันนะเจอกันใหม่นะคะ เจอกันมื้อเที่ยงนะลูก ทองแท้เขาหนาว พี่ร่ำรวยหลับแล้วหลับแล้วเหรอลูก พี่ร่ำรวยตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะคะทุกคน เนี่ยไม่มีใครลงไปข้างล่างเหรอลูก ถ้าหนาวๆก็จะมาออกันอยู่ข้างบนเนาะ ใช่ไหม ชมวิวเหรอลูก ดู น้องง่วงละ น่ารักจังเลยดูกอดพี่เขาดู หลับเลยลูกหลับเลยหลับเลยครับเศรษฐีก็นอนเลยลูกให้น้องเบียดด้วยโอเคให้น้องซบด้วย จะเอ๋น้ำโชคคนสวยอ่ะ โอเคนะคะ แม่ไปอาบน้ำกันนะคะลูก พวกหนูนอนกันนะคะ เนี่ยมานอนกับพี่ร่ำรวยนี่อุ่นดีเนี่ย <laughs> จ๊ะเอ๋ <laughs> โอเคนอนกันนะคะโอเค โอเคค่ะลูกโอเค Good night ค่ะ